นี่ครับ ปรับสูตรเรื่อง ไอ้เปร เอ้แต่งต่อเสียงดังถ้าไม่ผ่านบ้านคนมาเบิ้ล เหตุแม้พอผ่านบ้านคุณปั๊ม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  มันที่ตรงไหนวะ ผ่านร้านมัน โน่มาแต่จะย่างเย็นมันเบิ้ลตัดเหยียดพร้อมพอผ่านหน้าร้านนะแหมปั๊บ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  เบิ้ลตายโอ่งเหยียดแม่ได้ก็มัน เหยียดแม่แต่ย่าแรงมันตรงไหนท่านหน้าโม่ เตะตรงไหนวะ มันเพื่อมีรถสี่ประตูแล้วมันเพื่อร้อย ร้อยตาตั้งเป้าเมเป้าผม มาร้อยนะ มันต้องร่อมโนร้อยในท่านหน้าโม่แกง รถแต่เบิ้ลปั๊ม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 มันต่างเฮ้ยอะ แล้วมันจะต่างมึงอะ ถ้าต่างพอต่างแม่มึงมึงต้องมาบนเสียสักที่เหยียดแม่ประมาณหน้าร้านนะแป๊ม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  มันตายองเลยเหยียดแม่ป้าตั้งแต่ตาจ้างเจียไม่เบิ้ลกันเหยียดแม่ พอป้าหน้าร้านเหยียดแม่ป้าปั๊ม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 เหยียดพอประทนร้านเนี่ยแป๊มแป๊มแป๊มนะ เหยียดแม่พลิกตายองที่เหยียดแม่ไม่ช่วยเพื่อนคนแบบนี้ เพื่อพอมีรถแล้วร้อย ต่างคนเหยียดแม่มีรถรถเปือนพุ่งใช้แรง ว่าดอ มันไม่เท่ไหมแล้ว เอาสมบัติพ่อแม่เขามึงตังพ่อแม่มึงมาซื้อถึงมาแต่งเตะแต่ง เบิ้ลใส่ร้านหน้าร้านเพื่อนไม่เท่ไหมผมว่า ไม่ร้อยไหมคนแบบนั้น หมูมึงยังข้อต่างพ่อแม่ ซื้อรถมาแต่งมันไม่ใช่ ไม่เท่ว่ะมันกระจอกว่ะ มึงอยากแกล้งโน่มึงไปแกล้งสนามแกล้งกิโลที่แปดนู่น หยัดพอมาเลยย่าไม่ใช่มัน นกเจ็ดโลมันจะได้ยินเสียงหยัดแม่ประมาณหน้าร้านเท้าปั๊ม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 เนี่ยภาษาถูหยัดแม่ปีกระต่ายโอ่งนี่แต่ก็ไม่ช่วยเพื่อน มันเบิ้ลปั๊มปั๊มปั๊มในป้ามันมีตังค์เปล่าวะตั้งห้าร้อยป่ะกูตาม ไอ้มวยคนดีว่าเก้เวฟมีตังค์แค่น้องแค่นั้นเขา โมเขาได้กันนะ เหตุแบบว่ามีรถสักนิดแม่โอ้ก็เปื่อนฟุ้งไม่เลยเห็นผวนเบิ้ลปัดปอมปั๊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 ม สมบัติผอสมบัติแม่ไม่เท่ว่ะ มันต้องสร้างด้วยตัวเอง อย่าเบิ้ลตัดมามุงบนบนในสนามมันอยู่ที่เปรตนั่นแน่ร้อย ก่อนที่เบิ้ลตัดใส่หน้าร้านเผือนนะ การกินกันอยู่มันกินในบ้านก่อนนะ อย่ามันไปกินเนี่ยพัดปักกูดไปเก็บพักในบ้านเผือนผลร้อยจริงอ่ะมันซื้อกินเนาะไม่ทำตัวเองไหมคนรวยอ่ะ อย่าเล่นเดินลัดนาทุกวันนะคนรวยมันต้องซื้อกินเนาะมันต้องสร้างเนาะ นั่นรวยจริงคนเกเตประตู มันยังเมื่อจะทำกับข้าวเองก็มันไม่ตื้อว่ารวยก่อน คนรวยก็มันมันหนังทำกับข้าวที่บ้านนะ แต่ผมมีรถไม่ได้เก้พานาร้านเบิ้ลตัดป้อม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 ไต่หงไรมันเถงแต่สู้รักมันนี่ระยะเป็นรอยโลมันไม่เบิ้ลไง กูจ้าตัวที่รถตีก็ไต่โอ่งที่นี่ แต่กูไม่ช่วยเพื่อน กูจุดรถทักเพแล้วโมนี่เอา